เอ๊ะ
กับขอบพระคุณ
เสียงอย่างนั้น ทำไมเสียงนั้น
ณที่ประชุมสภาธรรมแห่งนี้ที่
เสีย
ได้เชิญผมความจริงนั้น ในวัยวุฒิที่คุณหมอประยูร ท่านนายแพทย์ที่นี่ได้กล่าวเชิญผมก็รู้สึกว่า ยังจะ เข้ามาแสดงในที่นี้ก็คงจะ ยังไม่ได้แต่ด้วย แรงจิตและความตั้งจิตตั้งใจ ของที่ผมมีต่อสวนโมกขพารามและในฐานะที่ผมมาเคารพอาจารย์ท่านพุทธทาส ก็ได้พยายามศึกษาธรรมะ ตั้งแต่รอบนอกของโรงมโหสถวิญญาณ และจนกระทั่งภายในโรงมโหสถวิญญาณครั้งแรกๆนั้นผมเองไม่รู้เรื่องเลย ว่าโรงมโหสถวิญญาณนี้ท่านอาจารย์ ตั้งเอาไว้เพื่ออะไร ผมก็พยายามมาเข้ามาเข้าทุกปี ปีละครั้งปีละสองครั้งนับเป็นเวลาหกปี ซึ่งในครั้งที่ผมเดินทางเข้ามาในสวนโมกขพารามนี้ ก็ค่อยๆได้สว่างตามที่อาจารย์ท่านบอกว่านั่งอยู่โคนไม้ อ่าที่ว่า ที่ว่าลุกขมูลขโตวาสูญญาคาลขโตวา แล้วก็ ท่านจึงก็จะได้เห็น ในสภาวะธรรมที่แท้จริงซึ่งท่านอาจารย์ได้นำเอาหัวใจของพระพุทธศาสนาซึ่งที่อาจารย์บอกว่าถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นได้มารวบรวมแสดงไว้เพียงว่าสั้นๆและเห็นเห็น ซึ่งผมเองก็ได้พยายามติดตามทุกครั้งที่ได้เข้ามาซึ่งวันนี้ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะได้พบสติปัฏฐาน ก็มาได้ฟังเป็น ซ้ำๆบ่อยๆเข้าก็ทำให้ผม ได้เกิดความนึกคิด ได้เห็น ในสภาวะธรรมที่ท่านรวบรวมออกมา ซึ่ง ถ้าหากว่าในบรรคแปด นั้นกล่าวกล่าวไว้ว่า อาสัมมาสตินะครับ อันเป็นตัวที่ท่านอาจารย์ได้เทศนั่นก็เป็นตัวอันที่รวมลงมา ว่า อากายเยกายานุปัสสีวิหรติ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยโลเก อภิชาโทมนัสสัง จงพิจารณากายให้เห็นกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ และถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้ นี่เป็นอันดับแรกที่ ผมจะขอสรุปเพียงที่ทำคุณหมอประจูรได้เชิญผมมาแล้วก็เท่าที่ผมมีความเข้าใจ และอันที่สอง เวทนา นุปัสสีวิหรติ จงพิจารณาเวทนาให้เห็นเวทนาอยู่เป็นประจำอาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยโรเกอภิชาโทมนัสสัง จงมีความเพียรเผากิเลส จงมี สัมปชัญญะมีสติและถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้ นี่เป็นอันดับที่สองที่ท่านอาจารย์ได้แสดงว่าคำว่าอาสติปัฏฐานคือในลักษณะเรื่องเวทนาซึ่งได้บอกไปแล้วถึงสิบหกชั้น อันที่สามจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสัง จงพิจารณาจิตให้เห็นจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส
ดุลยภาคตัวมัน
มีสติและมีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้
ภาคตัว
นี่เป็น เรื่องอันที่สามของเรื่อง ทางจิต ที่อาจารย์ได้แสดงแล้ว อันที่สี่ ธัมเมธัมมานุปัสสีวิหรติ จงพิจารณาธรรมให้เห็นธรรมอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยโรเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียร
นาฬิกานี้พอตั้งนี่มันไม่มันไม่มันไม่เดินอย่างนี้
เผากิเลส มี สติมีสัมปชัญญะ
เพราะมันนอนมัน
ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสติ นี่แหละ ที่พระพุทธองค์ทรงบอกว่าภิกขุทั้งหลายเราเรียกว่าสัมมาสติซึ่งอาจารย์ได้รวบรวมในสติสัมโพชฌงค์ทั้งหมด ซึ่งก็รวมลงมาในสติปัฏฐานหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ฟังมาแล้วนี่เป็นสิ่งที่ผม ได้ พบตัวตัวของผมและก็ขอ จดจำเอาไว้และก็พยายามที่จะฝึกฝนตัวเองให้พบในแนวทางที่แสงสว่างอันแท้จริงคือยก ตัวกูกับตัวกูให้หายไปจาก จิตได้นั้นผมก็เชื่อว่าอาท่านเพื่อนสหธรรมทั้งหลายที่มาจากแดนสารทิศใดๆนั้นอาจจะมีความคิดเห็นที่ ดีกว่าผมซึ่งผมได้ประสบในตัวของผมเองจึงใคร่ขอกราบเรียนแต่บรรดาท่านที่เคารพไว้ณที่นี้พอตามที่ผมได้มีความรู้สึกขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
คุณเชาครับผมขอขยายสรรพคุณคุณเชาจะหน่อยนี่คือเป็นพนักเป็นพัฒนา นักพัฒนาอนามัยนะทำงานกรมเดียวกับผม ทีนี้เวลามีอะไรที่ไหนแกไม่ได้ ว่าแต่ฝ่ายวิชาการนะครับประชุมแพทย์ประชุมอนามัยที่ไหนแกก็มีไม้กวาดตัวกูของกูมีจิ้งเหลนมี ตุ๊กแกไปติดไว้ที่หน้าห้องประจำแล้วครับคือแกเป็นส่วนหนึ่งของสวนโมกอยู่เหมือนกันฉะนั้นผมจึงได้ให้เชิญแกมาเป็นอันดับแรกเพราะผมไปเห็นภาคปฏิบัติของแกแล้ว ฉะนั้นหวังว่าคงจะ ได้มีความสุขข้างหน้าสบายไปหนึ่งคนละคือคุณเชาเนี่ยสบายไปแล้วครับเหลือแต่คนอื่นไม่แน่แล้วกัน อาทีนี้อันดับต่อไปผมก็อยากจะให้เรียนเชิญท่าน ผู้อาวุโสท่านท่านผู้มีเกียรติท่านอาวุโส ที่ได้เป็นแขกของสวนโมกประจำก็คือ ผมขอกราบเรียนเชิญคุณพระดุลยภาคครับ <laughs> เชิญก็เชิญครับมาได้มาให้ข้อคิดเห็นในการบรรยายของอาจารย์วันนี้ด้วยครับขอเชิญคุณพระครับ คือท่านมีอะไรมาพูดพูดสักนิดหนึ่งสนับสนุนหรือมีอะไรที่เป็นข้อคิดของท่านในการบรรยายในวันนี้ก็ได้ครับ ขอเชิญคุณภาคครับ
ท่านพระคุณเจ้า ที่เคารพ และท่าน พี่น้อง ในทางธรรมทั้งหลาย ผม เกือบจะจำได้ว่าในชีวิตนะ ไม่เคย มาแสดง วาทะในทางธรรม เพราะเหตุว่าสำนึกตัว อยู่เสมอว่า เป็นผู้รู้น้อย เป็นผู้ที่กำลัง ศึกษา เห็นอะไรเป็นแม้ว่าจะเพียง แสง หรือเขาเรียกว่าเรไม่ไม่ใช่แสงอย่างที่ท่าน พระคุณเจ้าท่านว่านะคือว่าเห็นแต่เป็นแสงเหมือนอย่างว่า เป็นความหวังนิดๆอะไรเงี้ย เรเอาพบหรืออะไรพวกนั้นความหวังในพวกนี้ ก็รู้สึกว่า คุณของพระธรรมนี่ ได้ช่วย ให้ มีความสงบสุข ตามควรแก่กรณี สำหรับวันนี้
เอ๊ะใครอยู่
เป็น ที่พระคุณเจ้าแสดงในวันนี้ ก็รู้สึกว่าซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ก็เปรียบเหมือนอย่างกับว่า เอาธรรมะทั้งหมด เพื่อความหลุดพ้นนี้ ความไม่มีตัวมีตน หรือความปล่อยวาง หรือความไม่ยินดียินร้ายในอารมณ์ทั้งปวงเหล่านี้ซึ่งผมเข้าใจว่า เป็นคำคำมีความหมายอย่างเดียวกันนี้ มารวมไว้อย่างนี้ ก็เหมือนกับว่า เป็นรอยเท้าช้าง รอยเท้าที่ใหญ่ที่เรานิยมกันว่าใหญ่ก็คือรอยเท้าช้าง รอยบรรดารอยเท้าทั้งหลาย ที่ใส่ลงไปก็ต้องไม่ใหญ่กว่านี้รวมลงไปอยู่ในนี้ได้ คือว่าในสติปัฏฐานสี่ซึ่งมาจาก มัชฌิมนิกายอุปริปันธาตหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้ว ซึ่งมีสิบหกขั้นนี้ซึ่ง ผมก็ได้ได้ได้ สนใจอยู่มากในเรื่องนี้ ที่พระคุณเจ้าก็ได้อธิบายแก่พวกเราให้ฟังโดยละเอียดแล้ว และความจริงนะ ควรจะสนใจติดตามฟังบ่อยๆเพราะเหตุว่า เท่าที่ผมสังเกตนะ พระคุณเจ้านี่ท่านพูด แก่ ให้ให้เหมาะแก่เนื้อผ้า คนแก่อุบาสิกาอุบาสกแก่เป็นวัด นี่ท่านก็พูดอย่างหนึ่ง คือไม่ไม่ใช่อย่างหนึ่งท่านท่านท่านก็พูดปริยายหนึ่งคือสั้นหรือเอาแต่หัวข้อ ถ้าหากว่าเป็น นิสิตหรือนักศึกษา ที่มาบวชและมาอบรมที่นี่ บางทีท่านจะพูด ผมเข้าใจว่าอย่าง ในบรมธรรม ซึ่งกล่าวแก่ นิสิตเมื่อ พระนิสิตในพศสองพันห้าร้อยสิบสองนั้น เข้าใจว่าไม่น้อยกว่าสิบเอ็ดชั่วโมง คือในตอนที่สาม ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งไปถึงถึงตอนที่สิบเอ็ด ครั้งละชั่วโมงตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงนกร้องย่ำลงอะไรอย่างนี้ นี่นี่แสดงเห็นว่าท่าน เวลานี้ท่านเห็นว่าพวกเรา เพิ่งเข้ามาหรือพวกพวกเพิ่งจะเริ่มศึกษาอะไรก็ท่านจึงอธิบายพอให้ สังเขปย่อๆอย่างนี้ ในแต่เพื่อรวบรัดตัดความนะผม ผมขอ ที่ท่านกล่าวขอสรุปว่าที่ท่านกล่าวทั้งหมดนี่ถ้าหากว่า เรายังไม่ได้ทั้งหมดเราทำแต่เพียง ลำดับไปตั้งแต่ต้นไป อย่างยิ่ง ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน และเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ ให้มั่นคง ให้สืบต่อกันให้ดีแล้วแล้วก็ ก็ผมเข้าใจว่าจะ เป็นผลให้เป็นพลานิสงส์ สืบต่อขยายออกไปจนกระทั่ง บรรลุหรือจนกระทั่งแล้วแต่กำลังสติปัญญาของเราจะไปได้เพียงไร อ่า อย่างยิ่ง ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ที่มีอยู่คำหนึ่งที่กระผมอยากจะเสนอให้ ตั้งข้อสังเกตอย่างยิ่งก็คือว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในขั้นที่ว่า พิจารณากาย ใน กายทั้งปวง คือว่า คำว่ากายแรกนั่น เป็นกายลม ลมหายใจ กายทั้งปวงนั้นคือกายเนื้อ ในบรรดากายนี่ พระองค์ตรัสไว้ว่า ประกอบด้วย มหาภูตรูปสี่ หรือบางทีก็ห้า คือ ดินน้ำ ไฟลม หรืออากาศอีกอย่าง อะไรพวกนี้ เอาแต่สี่ดีกว่าดินน้ำไฟลม ไอ้ดินนี่บอกว่าท่านก็บอกว่าตัวเรานี่ประกอบด้วย ดินเหมือนกัน น้ำเหมือนกัน ไฟเหมือนกันลมเหมือนกัน แต่ว่าทั้งสี่อย่างเนี่ยเรามันมันมันติดสมมติมาก ติดสมมติที่ว่ากายนี่เป็นของเราและเป็นตัวเราเพราะฉะนั้น พิจารณา ก็อาจจะเผินผิวเผินหรืออาจจะเป็นการท่องบนหรือเป็น เป็นปัญญาเป็นความจำความท่องเอาเท่านั้นมันไม่ค่อยเข้า อยากกับผมอยากจะเสนอแนะอย่างหนึ่งว่า อย่างยิ่งมีอยู่อย่างหนึ่งที่เถียงไม่ได้ที่เราจะต้องเทียบได้จริงๆคือลมหายใจ อย่างที่ในอานาปานสตินี่ ลมหายใจนี่เป็นของแน่เหลือเกินว่า มันไม่ใช่มาผสมกับมามาผสมจริงแต่ว่ามันไม่ใช่มาเข้าเข้ากับอะไร มันเป็น ธาตุอย่างหนึ่งที่ เราพิสูจน์ได้เด็ดขาดเช่นอย่างว่าเวลานี้ ลมจากทางนี้มาทางนี้นะ นี่เราหายใจเข้าไป อันนี้เป็นกายเข้าไปแล้ว แล้วทีนี้เรามาหันหันมาทางนี้อย่าง พ่นลมหายใจนั่นออกไป ไอ้นี่ทิ้งไปไอ้ใหม่มาอีก ไอ้นี่นี่แสดงให้เห็นชัดนะ ชัดทีเดียวว่า กายนี่มันมันมันประกอบด้วย สากลโลกอย่างนี้
ลาไปดีเมาอยู่
เป็นเป็นเป็นอย่างหนึ่งแท้ๆและอย่างที่ท่านพูดในที่อื่นว่าจริยธรรมมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่า ให้มีความรักสากล สากลนี่ก็คือว่า เราต้องใช้อย่างเดียวกัน ท่านหายใจให้เราออกมาแล้วเราอาจจะเอาลมหายใจของท่านเข้ามาในตัวเราเราหายใจออกไปแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็อยู่กันอย่างนี้โลกมีอยู่เท่าไหร่มันก็อยู่กันอย่างนี้ นี่แสดงให้เห็นว่า อันนี้ชัดมากในในในความคิดในความสำนึกของผมเห็นว่า ไอ้เรื่องกายเนี่ย พิจารณาลมเป็นลมหายใจเพราะเพราะเหตุไรพระองค์จึง ทรงยกอานาปานสติทำไมไม่เอาปฐวีขึ้นมาเอาอะไรขึ้นมา เพราะเหตุว่านี่นี่มันมันมันเป็นของแน่และเป็นของที่มีอยู่เสมอเราเราหยุดหายใจเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราเราสิ้นทันที นี่อันหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ เวทนา ท่านสอนไปจนกระทั่งว่า ให้รู้ว่า เวทนานี้เป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งของกาย ปรากฏการณ์นี้เป็นพลังงานอันหนึ่งซึ่งมาจาก ผัสสะ ผัสสะมีเวทนามี ผัสสะเกิดเวทนาเกิด ผัสสะดับเวทนาดับ และผัสสะนี่มันท่านก็อธิบายอีกว่ามันมันย้อนขึ้นไปว่ามันมีเหตุมาทั้งนั้นสิ่งทุกสิ่งมันมีเหตุมา มีมาจาก สลายตนะ คืออายตนะ ตา หูจมูกลิ้นกาย เอาเอาเพียงห้าอย่างนี้แต่อีกอย่างหนึ่งมันวิญญาณนั่นมันมันผมพูดพูดพูดไม่ไม่ถึงอะ แต่เอาห้าอย่างเนี่ย คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมาจากอายตนะเนี่ย ท่านในในในแห่งหนึ่งก็ นี่กับผมก็บังเอิญ สนใจอยู่มากในในคำของพระพุทธโอวาทของท่านที่ว่า สลายตนะ ผัส สลายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจกาย กับ ผัสสะ กับเวทนาเนี่ยมันเนื่องกันมาอย่างไง พระองค์เปรียบเหมือนว่าอย่างนี้ครับเปรียบเหมือนว่าเอาไม้สองท่อน นี่ผมขอโทษนะเป็นไม้นี่นะ สองท่อนมาประชุมสีกัน แล้วก็ประชุมสีกันนี่เกิดความร้อนขึ้น เนี่ยไอ้ไม้สองท่อนนี่ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่าอายตนะภายใน กับอายตนะภายนอกคือตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรสกายกับสิ่งที่ถูกต้องผิวหนังเย็นร้อนหนังแข็ง นี่เป็นอายตนะ ถ้าหากว่า ไม่มาประชุมสีกัน ภาษาไม่มี นี่ภาษาไม่มีประชุมสีกันนี่ แล้วที่จะเป็นภาษาได้นี้มันก็ต้องเฉพาะไอ้กงที่เสียดสีกันนี่ ที่ภาษากระทบกันอย่างไอ้ตานี่ไปกระทบกับเสียงนี่มันไม่ได้เรื่อง มันต้องไปกระทบกับรูปเรื่องอะไรเงี้ย นี่ก็เสียดสีกันประชุมสีกันความประชุมสีกันนี่เป็นภาษา และความร้อนที่เกิดไม่เกิดตรงนี้ คือเวทนาไม่เกิดตรงนี้ และทีนี้ถ้าหากว่าแยกออกจากกันไอ้ประชุมสีกันนี่แยกออกจากกันเวทนาไม่มีดับทันที ก็พิจารณาไปถึงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้น มีความดับเป็นธรรมดาได้ และเวทนานี่กับผมเข้าใจว่า เป็น อุปสรรคหรือเป็นสิ่งที่จะ ทำให้ไม่บรรลุทำได้ มากเหลือเกิน อย่างในแห่งหนึ่งพระองค์ตรัสว่า อุปาทาน เป็นเหตุให้เกิดในครรภ์หรือลงสู่ครรภ์ ลงสู่ครรภ์แล้วเป็นเหตุให้เกิดนามรูป นามรูปแล้วมีแล้วเป็นเหตุให้เกิดสลายตนะ สลายตนะมีแล้วเป็นเหตุให้เกิดผัสสะ ผัสสะมีแล้วอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้คือสีกันเนี่ย จึงเกิดเวทนา เพราะมีเวทนาเนี่ยพระองค์จึง คิด ทำยังไงถึงจะให้พ้นเวทนาได้ ถ้าหากเวทนานี่มันเป็นของเที่ยงเป็นของแน่อยู่แล้ว พระองค์ไม่ไม่ไม่สอนละพวกเราก็ไม่ต้อง ถ้ามีสุขเวทนามีเที่ยงอยู่เรื่อยไม่ต้องสอนตอนนี้เพราะมันมีเกิดมีดับอย่างว่าแยกออกจากกันเมื่อไหร่มันก็ดับพระองค์จึง ใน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 สูตรนั้นในติฏฐสูตรด้วยเลย จึงตรัสว่าเราจึงบัญญัติเรื่องอริยสัจขึ้น นะเป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ผมก็ ก็ไม่ไม่ก็มีความรู้เลยขอขอขอบคุณนะที่ท่านกรุณาฟัง